สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีความน่าสนใจของข่าวค่ะในเรื่องของสรุปถอดแบบประชุมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในห้วงที่ผ่านมาของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และรายละเอียดลิงแย่งชิงอาหารชาวบ้านอีกแล้ว อีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีค่ะประชุมถอดบทเรียนนะคะในเรื่องของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แดงยังไม่ไปเยือนพี่เลยนะห้องโยธา
โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด ทั้งนี้เพื่อถอดบทเรียนการจัดกิจกรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และนำข้อเสนอมาปรับปรุงการจัดกิจกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมพร้อมรายงานผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจากรายงานสถิติจังหวัดพบว่าจำนวนผู้มาเที่ยวชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้มาเที่ยวชมงาน สามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม คนซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรียังได้กล่าวว่าการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีด้วยความเรียบร้อย มีความยิ่งใหญ่สมพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นที่ประทับใจของผู้มาเที่ยวชมงานสร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลพบุรีทั้งนี้ด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากหน่วยงานที่เสียสละทุ่มเทร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าการจัดงานในครั้งนี้มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณทำให้ต้องลดรูปแบบในการจัดบางกิจกรรม แต่ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบกิจกรรมต่างๆ ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ทำให้การจัดงานมีความยิ่งใหญ่สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเที่ยวชมงาน
แดงยังไม่ไปเยือนพี่เลยนะห้องโยธาน่ะยังไม่ไปเลย
รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระศรีรัตนคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานทุกฝ่ายลพบุรีโดยทุกภาคส่วนได้ร่วมใจกันจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
ญาตเปิดประชุมและเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบก็ เอ่อ
เราได้เผยแพร่ทางทางเว็บไซต์จังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
สถาบันการศึกษาภาคส่วนต่างๆและคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลพบุรีได้จัดแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยภาพวาดพระบรม
วิดีทัศน์นะคะประมาณสิบนาทีนะคะ ขออนุญาตชมเลยค่ะ
กราคมจนถึงสิ้นสุดการจัดงานคือวันที่
มีเงินค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะก็ขออนุญาตเรียน
ช่วงอายุคือ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีการศึกษาคือจบปริญญาตรีชายบุรีสระบุรีกรุงเทพอยุธยาอ่างทองและชัยนาทสไลด์
ขออนุญาตค่ะ เรียนท่านประธานและคณะ
งานที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ามิเตอร์ไฟฟ้า ชำรุด
สไลด์ต่อไปค่ะปัญหาก็คือว่าที่จอดรถนะคะไม่เพียงพอ
เพื่อพิจารณาครับ ไฟฟ้าจะทวงหนี้เหรอ ขอบคุณเพราะว่าก่อนที่ท่านชวนมาพายุมา ก็ท่านนายกเล่าให้
มีการบำรุงรักษาอะไรใดๆเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยส่วนประกอบเนี่ย
เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียงและ
เขาเรียกเป็นการต่อสายดีกว่าค่ะประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะคะและจะมีค่า
ทำให้ พี่น้องประชาชนนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ต่าง
นะครับรุ่นสามก็คือท่านไม่ได้ไปตามขั้นตอนคือ
ไทยไหว้พระดีตามรอยพรหมลิขิตเส้น
ปีสนามอาจจะต้องรอ รอจนปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ต้องหาเงิน
นะครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีท่านได้
ค่ะคุณผู้ชมคะและภาพข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องของลิงค่ะแย่งอาหารจากผู้ที่สัญจรไปมานะคะในเขตตัวเมืองลพบุรีอีกแล้ว คลิปภาพจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ริมถนนพระปรางสามยอดนะคะซึ่งอยู่ในเขตตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบันทึกภาพขณะที่มีชายวัยกลางคนกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์มาถึง ในส่วนของหน้าโรงภาพยนตร์เก่ามาลัยรามา ขับเลี้ยวขวาก็ปรากฏว่ามีลิงกระโดดขึ้นซ้อนท้ายทำให้คนที่ขี่รถตกใจจนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มเป็นจังหวะที่ทำให้ลิงถือโอกาสไปแย่งถุงอาหารที่แขวนอยู่บนแฮนด์รถไปได้หนึ่งถุง จังหวะเดียวกันก็มีลิงอีกหนึ่งตัววิ่งเข้ามารุมแย่งแต่ถูกเจ้าของร้านซ่อมรถวิ่งเข้าไปช่วยไล่ลิงได้ทันส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทางด้านเจ้าของร้านซ่อมรถยังแนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท่าหินเพื่อใช้สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุและไปพบกับเจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์ดังกล่าวพบกับนายชนะชัยสังสิทธิ์อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านที่บันทึกคลิปภาพผู้เสียหายเอาไปได้ ซึ่งเล่าให้ฟังว่าขณะที่ตนกำลังนั่งซ่อมรถให้กับลูกค้าอยู่หน้าร้านได้ยินเสียงมีรถจักรยานยนต์ล้มเสียงดังตนเอะอะ ผู้คนเอะอะ ตนจึงลุกขึ้นไปก็มองเห็นว่ามีลิงกำลังแย่งคนที่รถล้มอยู่บนถนนจึงได้รีบวิ่งไปไล่ลิงส่วนชายที่ถูกลิงแย่งของจนรถล้มนั้นทราบชื่อคือนายเกียรติตนจึงแนะนำให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเพื่อนำหลักฐานไปใช้สิทธิ์เบิกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากถูกลิงทำร้าย ด้านนายกิจขจรเหยื่อถูกลิงทำร้ายคนล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อขอสัมภาษณ์ซึ่งก็เล่าว่าตนเองมีบ้านพักอยู่ที่ตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลเมตรวันนี้อยากมาซื้อของ หลังจาก ที่ ซื้อกับข้าวในตัวเมืองก็ขี่รถจักรยานยนต์มาหาซื้อกับข้าวอร่อยๆต่อที่ตลาดบนเมืองโดยซื้อยำปลาสลิดแกงและปลาสวายเค็มสามอย่างใส่ถุงแขวนไว้ที่แฮนด์รถด้านซ้าย ขณะกำลังขี่รถผ่านตลาดมโนราซึ่งมีลิงอยู่อาศัยพอขับผ่านมาถึงสามแยกไม่คิดว่าจะมีลิงวิ่งไล่ตามหลังกระโดดขึ้นมานั่งบนเบาะด้านหลังทำให้ตนตกใจรถเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บที่นิ้วข้อมือข้างซ้ายเข่าเป็นแผลถลอกตนเองขณะขับรถผ่านมาก็รู้ตัวว่าต้องระวังลิงแต่ว่าช่วงที่เลี่ยงรถก็ต้องชะลอความเร็วลงจึงทำให้ลิงวิ่งมาแย่งอาหารที่รถทำให้รถล้มลงและได้รับอุบัติเหตุดังกล่าว
ลิงทำร้าย
นะครับพี่เดี๋ยวอ่าอันนี้บาดแผลนะครับบาดแผลนี่
รอยลากครับ
รอยครับ นี่รอยนะ อันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาจจะให้พี่เขาไปแจ้ง กระจก อันนี้นะครับกระจกก็
ครับผม
มีปัญหาแล้วก็นี่ นะครับแรงของไปหนึ่งถุงอันนี้ยังเหลืออยู่ นะครับ อันนี้เลย โอ้โหอย่างนี้ก็ตายด้วยปั๊ม งานใหญ่งานเรื่องยาวครับ มันจะได้กลับบ้านที่ไหนครับ ฮะนี่เลยไปอ่านป้ายรถนะ
เนี่ย
เนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลยครับ
ครับ ลิงพวกไหนลิงพวกไหนกลุ่มไหนลิงอ่ะ
นี่มันมันมันวิ่งมันวิ่งตรงนั้นนะพี่ในในกล้องผมมันจับได้ก็คือวิ่งมันอยู่ตรงมุมนั่นน่ะ
อ๋อไปซ่อนตรงมุมเหรอ
ใช่มันซ่อนอยู่ตรงมุมแล้วมันก็แล้วมันก็กระโดด
เออ
ก็ผมกำลังทำรถอยู่ไม่ได้ยินเสียงรถล้มครับครึ้มแล้วก็วิ่งออกมาดูออกมาดูก็ลิงอ่ะมันได้เอาแกงเขาไปหนึ่งถุงวิ่งขึ้นไปในตรงช่องเนี้ย
ครับ ครับ
ครับน่ะหนึ่งถุงแล้วก็แล้วก็ไปดูเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไง
ทำไมงี้พี่ อืม
แล้วก็เลยเอาเดินย้อนกลับมาโทรศัพท์ไปถ่ายถามถามก็เลยว่า โดนลิงทำร้ายไหมอะไรทำร้ายไหมเนี่ยครับว่ามันเกิดจากลิงจริงไหมอะไรเขาบอกก็ในตามผมจะมีข้อมูลอยู่ในตามคลิปเลยว่ามันมันโดนเขาโดนทำร้ายลิงจริงไหมจริงแล้วผมก็ไปย้อนกล้องวงจรปิดดูก็ตามคลิปเลยครับตามกล้องเลยว่ามันโดนลิงจากตรงนั้นอ่ะออกจากตรงนั้นที่กระโดดขึ้นรถเขาที่เกาะเขาแล้วก็เขาก็ตกใจล้มแล้วก็เนี่ยลุมแย่งเขาของเขาใช่ครับ
ตามคลิป ครับ ครับ แย่งเขากี่ตัวเว้ย
ตอนตอนขึ้นรถมันขึ้นแค่ตัวแต่ตอนตอนไปลุมเนี่ยมันผมไปเนี่ยมันผมไล่ได้มันไล่ไล่ได้แล้วครับเพราะว่าเขาเพราะเพราะความเคยชินที่เราเคยดุเคยอะไรตรงเนี้ยเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็หนีครับ
ครับ ครับ เคยเหตุการณ์แบบนี้ป่ะเว้ย
ก็เกิดประจำนะ หลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็ตรงเนี้ยผู้หญิงตรงเนี้ย
ครับ
แต่ว่าผมไม่ไม่ได้ยินเสียงเขาไว้อย่างเงี้ยแต่น่าจะขึ้นรถหรือว่าอะไรแต่ว่าผมทำรถอยู่
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่างไปดูกล้องให้นะฮะแต่จริงกล้องอ่ะมันดูได้ตลอดก็เกิดประจำอยู่ครับ ทุกวันลองได้เลยประมาณหกโมงเจ็ดโมงอะตรงหัวมุมตรงธนาคารออมสินน่ะถ้าใครซื้อกับข้าวมาหรืออะไรจะโดนแย่งประจำ
ครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะโดนแย่ง
ใช่ครับ ใช่
รถล้มเลยบางคนก็รถล้มแบบเราเนี้ย
ก็ บางก็บางบางครั้งก็ไม่ไม่ล้มบางอะไรก็แล้วแต่แต่โดยส่วนมากจะโดนจะโดนปล้นหมด
ครับ อืม
ครับประจำรถสองสองแถวประจำ
อืม ครับ
ครับนั่นหน้าประจำประจำอยู่แล้ว เรื่องนี้
แล้วร้านเราเป็นไงบ้างโดนนะ
ก็โดนทุกวันนะครับโดนทุกวันดูกล้องย้อนดูกล้องได้วันนี้มันโดนทุกวันอยู่แล้ว
โดน โดนอะไรมากมันเอาอะไร
ก็โดนของน้ำเนิ้มถ้าเลย
อ๋อ
ไม่เอาวางไว้เราไม่เก็บอะไรเงี้ยนะก็บางทีก็เข้ามาในบ้านเอายางในมั่งอะไรบ้าง
เอาเหรอ
ใช่ครับเป็นไป
เราอยากจะฝากถึงกรมอุทยานยังไงบ้างครับ
ก็ ก็จริงๆนะผมอยากให้กรมอุทยานนะ มาอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะส่งสักคนหนึ่งมาอยู่ทุกจุดนะครับแล้วคนเราจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้เป็นยังไงนะครับ หรืออยากรู้ว่าเอ๊ะความเสียหายนะมันขนาดไหนลองตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์หรืออะไรก็ตามนะครับ ว่าอ้าวหนึ่ง ตั้งศูนย์เลยครับใครที่ถูกลิงกัดลิงทำร้ายไปหาหมอหรือว่ารื้อรถหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย แล้วให้ไปลงแล้วเขามีใบเสร็จให้เขาไปลงเลยว่าอันเนี้ยใบเสร็จตามนี้เลยดูว่าหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรืออะไรก็ตามมันความเสียหายของประชาชนหรือว่าความเดือดร้อนของประชาชนนะขนาดไหนแค่นั้นเองครับผมอยากฝากไว้เท่านี้นะครับ จริงๆอ่ะคนหนึ่งคนเดือดร้อนคือคนในพื้นที่นะครับ คือบางคนก็อยู่ในพื้นที่แค่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าสองสามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ได้อันนั้นต้องมาอยู่สองสามวันอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่าอยู่ใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงในสามวันเนี่ยจะรู้เลยแค่สามวันเนี่ยจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนขนาดไหน ผมไม่ได้รังเกียจลิงไม่ได้อะไรนะครับเพราะหนึ่งลพบุรียังไงต้องมีลิงนะครับแต่ขอแค่ว่าลิงส่วนของทั้งตึกหรืออะไรเอาออกไปอยู่แค่ปางสามยอดสารการอะไรให้คนต้องมาต้องต้องได้เห็นลิงครับไม่ได้รังเกียจหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับชีวิตผมก็คือเราก็เติบโตมาก็เจออยู่แล้ว แต่ทุกวันเนี้ยมันมากจัดมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนผมบอกเลยว่าประชากรมากจัดมันเลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ นะครับหนึ่งจริงอยู่สองเอ่อ ที่บอกว่ามันหิวอะไรหิวดิครับเมื่อก่อนมีสิบตัวยี่สิบตัวตอนนี้เป็นหมื่นเป็นพันอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดามันมากขึ้นอ่ะประชากรมากขึ้นเหมือนเรามีคนอยู่ห้าคนในบ้านแต่ทุกวันนี้มียี่สิบคนก็ต้อง ออกไปหาของกินจากตรงอื่นจากจุดที่มีจุดอะไรเงี้ย ครับ แต่ถามมาดีนะที่มีจุดว่า ไม่ให้อาหารลิงหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องมีจุดให้แต่ว่าเมื่อเมื่อก่อนนี่ยิ่งกว่านี้นะครับแต่ว่าพอเขามีจุดให้จุดใดมันก็ไม่ไม่ไม่เลอะละอะไรใหญ่แล้วก็มันก็ลิงก็เริ่มแบบว่า เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้นะต้องบอกตรงนะรถสองทงสองแถวอะไรถามได้เพราะหนึ่งคนมันก็โปรยเรื่อยโปรยเรื่อยมันก็จำไงแต่จริงอะมนุษย์ก็ด้วยนะคือหนึ่งก็โปรยให้เขาเคยชินเขาก็รู้นะว่าแบบว่าทุกวันนี้เรามาดูรถเก๋งยังไม่ขึ้นนะแต่จะขึ้นรถกระบะเพราะรู้มีสิ่งของเขาจะขึ้นรถกระบะรถอะไรเงี้ยประจำนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ